ป่ายงเปิดไม่ดีปีศาจยังชงได้สวย อยู่ เอายังไง โอ้โห
โอ้ยลูกแก้อะไรของมึงวะสักลูกนี้ยังไงก็ต้องข้ามลงดูดิ ว่าแล้วถ้าเสีย
ข้ามนะกลัวคนเนี่ย
สักเอ้ย ถ้ามึงยืนอยู่เฉยๆก็ได้มึงเดินเข้าไปทำไมไม่เข้าใจ
เอาละครับขึ้นแท่นหรือเปล่า พี่แว่นชงได้สวย เอา
มันจะเสียได้ยังไง ตามรอบพี่เตะตามรอบพี่แหละเฮ้ยเตะตามรอบพี่ได้แล้วนะ โอ้ย
โทษ
อะไรของมันเนี่ยดูดิ มันก็เตะตามทางเลยลูกเนี้ย
ไม่ต้องฉีกไม่ต้องฉีกเตะหนึ่งคงไม่เกี่ยวหรอก
เออเนี่ยไปเล่นลูกยาก
อ่ะสกอร์ตอนนี้อยู่ที่10 เท่าครับพี่แว่นเสิร์ฟพลิกเน็ตครับ ยังอยู่ พี่ศักดิ์เตะดีครับ พี่แว่นขึ้นนำอยู่ที่11-10ยอดครับ10-11ครับปีศาจเสิร์ฟ พี่แว่นเปิดหลังเท้าพี่ศักดิ์เล่นเองครับ โอ้โหยังมงแก้ไขได้ดีครับ ลูกนี้พี่แว่นรับแตกครับ11-10เสิร์ฟข้ามหัวครับป่ายงเปิดไม่ดีปีศาจยังชงได้สวย ดู เอายังไง โอ้โห
โอ้ยลูกแก้อะไรของมึงวะสักลูกนี้ยังไงก็ต้องข้ามลงดูดิ ว่าแล้วถ้าเสีย
ข้ามนะกลัวคนเนี่ย
10-11พี่ศักดิ์เปิดได้ ย้อนครับตีเกี่ยว เกี่ยวได้เหมือนกันครับ10-10ครับพี่แวนเสิร์ฟ ปีศาจเปิดซ้าย
สักเอ้ย ถ้ามึงยืนอยู่เฉยๆก็ได้มึงเดินเข้าไปทำไมไม่เข้าใจ จะเดินเข้าไปทำไมกูงงมึง
10-11
โอ้ยสอนมึงจะจับมึงก็บอกว่าผมมีแบ็คมีแบ็คมึงดูแบ็คดิฮะ
11-10ครับพี่แวนเสิร์ฟ เอาละครับขึ้นแท่นหรือเปล่า ลูกเดียวเกม 12-10ห่างแล้วครับ10-12ป่ายงเสิร์ฟ พี่แว่นชงได้สวย เอ้า
มันจะเสียได้ยังไง ตามรอบพี่เตะตามรอบพี่แหละเฮ้ยเตะตามรอบพี่แล้วนะ
โอ้ยโทษ
อะไรของมันเนี่ยดูดิ มันก็เตะตามทางเลยลูกเนี้ย
ไม่ต้องฉีกไม่ต้องฉีกเตะหนึ่งคงไม่เกี่ยวหรอก
เออเนี่ยไปเล่นลูกยาก
11-12ป่ายงเสิร์ฟเข้ากลางพี่หน่อยเปิดได้ ชงสวยครับ 12-11ลูกเดียวเกม11-12
จังเด้อจังเด้อ เปิด
พี่ศักดิ์เปิดได้สวยครับ พี่แว่นชงสวย ฟาวครับ
มันจะเล่นอะไรของมึงเนี่ย มันท่ามันเยอะไง เฮ้ยคุย ไอ้สารเล่นตะกร้อย ร้องแล้วเมื่อกี้
12 เท่าครับ คนละลูกครับชิงดำครับ ปีศาจเสิร์ฟชิงดำครับ12 เท่า โอ้จบเกมเลยครับ